สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
สวัสดีครับ พบกับผมในช่วง Home Idea by h e f e l e เคล็ดลับดีๆ มีไว้ให้คุณครับสำหรับวันนี้ครับ ผมมีเสน่ห์ของห้องครัวมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
ห้องครัวถือเป็นส่วนหนึ่งในบ้านที่เราต้องให้ความสำคัญมากๆเลยล่ะครับ เพราะนอกจากจะใช้สำหรับทำอาหารแล้วนั้น เรายังใช้ครัวเป็นมุมสำหรับครอบครัว ดังนั้นเราควรออกแบบห้องครัวให้มีรายละเอียดที่ใช้ประโยชน์ได้ครบทุกรูปแบบ ควรเลือกใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวต่างๆที่ทันสมัย เน้นสีสันสนุกสดใส และมีระบบระบายอากาศที่ดี เพียงแค่นี้ห้องครัวของคุณก็จะมีชีวิตชีวาขึ้นแล้วล่ะครับ
ด้วยการใช้งานที่สะดวกสบาย ช่วยให้การใช้งานต่างๆ ภายในห้องครัวสอดคล้องกันอย่างลื่นไหล มีดีไซน์ที่ทันสมัยและแปลกตา ทำให้ผู้บริโภคสนุกสนานกับการใช้งานอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวต่างๆ ของ Simplicity ได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ สนุกกับการเข้าครัวไปแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับ Home Idea เคล็ดลับดีๆ มีไว้ให้คุณ มีเรื่องของการเลือกใช้เครื่องครัวมาฝากกันต่อครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
วันนี้ค่ะโอมีผู้ที่รักการถ่ายภาพนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีครอบครัวและมีลูกที่น่ารัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมาแนะนำการถ่ายรูปนะคะ หรือว่าเทคนิคต่างๆให้เราด้วย สวัสดีค่ะคุณลีโอวุ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ฒ
สวัสดีครับ สวัสดี
ะ เป็น Family Man แล้ว
เออ อืม
ครับ
แต่ว่ายังวัยรุ่นอยู่เลยเนาะอ่าทำไมถึงหันมาสนใจเรื่องเรื่องการถ่ายภาพจ้าช่วงนี้
ใช เออ
จริงๆเรียนมาทางด้านนี้ด้วยนะครับ
อ๋อ
ครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ใช้ในการประกอบอาชีพ แต่ว่ามันก็เป็นการเหมือนกับเก็บประวัติศาสตร์ตัวเองนะครับ
อ่า อืม
เก็บคนรอบข้างด้วย เก็บอะไรด้วยมันก็สนุกดี
เห็นว่าเริ่มต้นจากถ่ายตัวเล็กๆก่อนใช่
เออ
ใช่ครับ
ไหมคะตอนนี้น้องอะไรอายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ คีตะฮะ อายุสองขวบแล้วฮะเกือบเกือบสอง
อ๋อกำลัง
อ๋อเร็ว
ขวบแล้ว
น่ารักเลย
เนาะ
ครับครับเก็บเอาไว้ดูฮะ
ฮะ
แล้วก็เอ่อมีโอกาสก็ปริ้นออกมาเป็น photobook
อ๋อเป็นแฟ้มเป็นไฟล์
ครับเดี๋ยวนี้มัน มันถูกฮะ แต่ก่อนมันเป็นฟิล์มแล้วมันก็จะค่าใช้จ่ายสูงนะ ถ้าเกิดถ่ายมากๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
แล้วมันมีเทคนิคไหมคะการถ่ายภาพเด็กเนี้ย
การถ่ายรูปเด็กสำหรับผมผมว่ามันก็คงจะเป็นเทคนิคที่ว่าเราจะต้องมีเฟรมไว้ในใจแล้วอะฮะ
อืม
ก็คือจัดองค์ประกอบภาพไว้ให้เรียบร้อย
อืม
โดยมีเขาอยู่ในนั้นน่ะกำลังเพลินกับของเล่นสักชิ้นหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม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 
พอได้จังหวะก็ค่อยเรียกชื่อเขาคีตาครับ
อืม
หันมาก็แชะเลย เพราะฉะนั้นไอ้พวกกล้องออโต้พวกกล้อง compact เนี่ยก็จะมีประโยชน์ตรงนี้
แล้วเรามีหลักในการเลือกซื้อไหมคะว่าจะเลือกซื้อแบบไหนดีอ่ะ
อืม
กล้องทั้งสามประเภทเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อืม
ดี เอส แอล อาร์ Compact หรือว่ากึ่ง Compact แบบ Mirrorless Compact เนี่ย
ดีเอส แอลอาร์ คืออะไรนะคะ
เดี๋ยวจะมาเออโทษโทษ
ดิฉันไม่รู้ตั้งแต่ compact แล้ว
เดี๋ยวนะ โอเค ยกตัวอย่างนะฮะ
แต่ทำหน้าเข้าใจนะ
อ่าอันนี้คือ
อย่างอย่าง ดี เอส แอลอาร์ เนี่ยมันก็จะเป็นกล้องที่เหมือนกับจะใหญ่หน่อยอ่ะ
เออแหม
อ่า
เหมือนที่เราเห็นว่าจะตัวใหญ่กว่าเขาหนากว่าเขาแล้วก็สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้
อ่าฮะ
คือดี เอส แอล อาร์
อ๋อ เปลี่ยนเลนส์ได้
อืม
ใช่ อันดับถัดมานะครับก็จะเป็นกล้องที่เรียกว่า Compact นั่นแหละ
Compact
ก็จะมีเลนส์ในตัว แล้วก็มีกำลังซูมที่สูง
อืม
นะครับ ก็จะมีโหมดลูกเล่น อันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อว่ามันจะมีอะไรบ้างนะฮะ
อืมอืม อือฮึ
ส่วนที่ mirrorless ก็คือกล้องหน้าตาคล้ายๆ compact ครับ เพียงแต่ว่ามันมาอยู่ตรงกลางระหว่าง ดี เอส แอล อาร์ กับ compact ตรงที่ว่ามันสามารถที่จะถอดเปลี่ยนเลนส์ได้
อืม ถอดเปลี่ยนเลนส์ได้
สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ในการที่จะใช้กล้อง
เออเออเออ
พุทธคิดว่ามันก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งสามตัวนะ
จริงเหรอ
เออเพราะว่ากล้องเดี๋ยวนี้ผมว่ามันใช้ได้หมดอะ
อืม
แต่มันไม่จำเป็นเลยใช่ไหมคะ
ยากหรอก
เดี๋ยวนี้ที่กล้องใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะดีกว่าพวกกล้องเล็กๆอย่างเงี้ย
จะดีกว่าเนี่ยในแง่ของการใช้งานถ้าสมมุติว่าอย่างโอเนี่ย
อืม อืม
จะไปถ่ายนกที่ต้องการอัตราแบบกำลังขยายเลนส์สูงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ
อืม
คงจะต้องเลือกแบบนี้แหละแต่ถ้าเกิดไลฟ์สไตล์ทั่วไปผมว่าสองอย่างนี้เพียงพอแล้ว
ก็โอเคแล้ว
ก็พอเพียงแล้ว
ใช่ไอแบบที่เปลี่ยนเลนส์ได้เนี่ยก็อาจจะแบบซีเรียสกว่า
อืม
compact ธรรมดานิดหน่อยถ้าเกิดแบบว่าเล่น compact แล้วรู้สึกเบื่อ
ดูง่ายๆไป
มันง่ายไปก็อาจจะเล่นเป็น
เออ มาเป็นอันนี้
พัฒนาขึ้นมา
ตัวนี้เพื่อที่จะซื้อเลนส์เปลี่ยนได้
บางคนเป็นไหมแบบสมมติว่าถ่ายรูปแล้วทำไมมือชอบสั่น
อืม
แต่ละยี่ห้อส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีระบบป้องกันภาพเบลออยู่แล้วครับจากการสั่นครับไม่ว่าจะ
อ่าฮะ อ๋อก็เลือกโหมดนั้นไป
ใช่
แล้วถ้าอยากจะเลือกซื้อกล้องอะค่ะซื้อได้ที่ไหนอะคะ
ก็คงต้องไปร้านกล้องอ่ะแน่นอน
<laughs>
ร้านขายกล้อง
โล แต่หมายถึงหลายแบบหลากหลายแนะนำหน่อยอย่างงี้
โอเค ก็คือก็คือตามร้านปกติร้านขายกล้องชั้นนำทั่วๆไปเนี่ยครับเขาก็จะมีคนที่มีความรู้
เออ ค่ะ อื
ดีอยู่แล้วนะเขาคอย
ม
อือฮึ
แนะนำให้ได้แหละว่า
อืม
ตัวไหนที่มันจะเหมาะกับการใช้งานของเรา
อืม
พุทธเองพุทธก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้แต่แบบนี้นะเพราะว่ามันเหมาะกับชีวิตประจำวันเราอ่ะจะมานั่งแบกเลนส์ทีนึงหลายๆตัว
อืมอืม
ใช่
ใส่กระเป๋ามันก็คงไม่ไหว
แล้วผู้หญิงอ่ะ อย่างเงี้ยใส่กระเป๋าได้ง่ายเลยอ้าวก่อนจากกันเนี่ยเดี๋ยวให้พุทธฝากผลงานนิดนึงสำหรับแฟนๆที่คิดถึงนะคะ
ครับ ครับพุทธทำรายการทีวีอยู่รายการหนึ่งครับที่ทางช่องไทย
อือฮึ
พี บี เอส นะครับชื่อรายการ Hot Shot Film แล้วก็งานอื่นๆส่วนมากก็จะเป็นงานภาคครับก็คงจะได้ยินแต่เสียงไม่ค่อยเห็นหน้า
อืม <laughs>
ก็ก็ฝากเอาไว้ตรงนี้กันแล้วกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เร็วๆนี้ว่าจะบวชนะฮะก็
เอาโถ
อ๋อจริงเหรอโอ้
อนุโมทนาด้วยแล้วกันแล้วก็
ยังเออ
อนุโมทน
ขอ
อนุโมทนา
า ใช
อนุโมท่นาให้กับคุณพุทธด้วยอ่าวันนี้ขอบคุณคุณพุทธมากเนาะขอบคุณนะค
ยินดีครับผมสวัส
ขอบคุณมาก
ะ
ดีครับสวัสดี
เลยค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ค่ะทาวน์อเวนิวซีนครินทร์นะคะ ประสบการณ์ใหม่ของการอยู่อาศัยสไตล์ชีวิตเมืองค่ะ และติชมรายการของเราได้นะคะที่ Facebook ที่ขึ้นข้างล่างนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันพุธหน้า เก้าโมงครึ่งติดตามรายการ Home Sweet Home ได้ใหม่ วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Big Camera Gallery Photolistar Lifestyle Society.